สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวพฤษภเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ เจ็ดดาบค่ะ ห้าถ้วย และเป็นไพ่สเตรนนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะดีลกับชาว ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ แบบ มีความลับปิดบังนะคะ หวาดระแวง ทะเลาะนะคะ เคลือบแคลงสงสัย มีความผิดหวัง ทำให้กันและกันผิดหวังตลอดเวลา สามวันดี สี่วันทะเลาะกัน อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ เป็นคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะควบคุมเขา หรือเขาอาจจะควบคุมคุณนะคะ แล้วทำให้มันเกิดความแบบอึดอัด นะคะ อึดอัด หวาดระแวง สงสัยนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง เออ นะ แล้วก็ทำให้มีปากเสียงกันได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สิบดาบ โอ้ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคือแบบคุณกับคุณและเขาอะในความสัมพันธ์อะเหมือนกับทำให้กันและกันเจ็บอะ มีความลับปิดบังกันนะคะ มีการแอบทำพูดไม่หมดโกหกเนาะ Hierophant นะคะ The Fool ค่ะ สามดาบนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายน เอ่อ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะแยกย้ายห่างหายกันไป ปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ตามหน้าไพ่ Energy นี้อะค่ะ จะไม่อ่านไม่ได้เนาะ มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ารักเราสองสามคน ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ทำให้กันและกันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่า แอบทำ โกหก นอกใจนะคะ ปล่อยปละละเลยไม่สนใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่าง คนนึงพยายาม คนนึงเอาใจใส่ แต่คนนึงก็ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจนะคะ แบบไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย ไม่ ไม่หันกลับมามองข้างหลังเลยว่า เอ้ย คนข้างหลังเขาอะ จะ จะเจ็บปวดจากการกระทำจากสิ่งที่ อีกฝ่ายนึง ทำขนาดไหน นะคะ อืม ซึ่งถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันยังเจ็บไม่พอ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย มีโอกาสที่คุณจะได้เจอเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ แต่ แต่มันเป็นสิบดาบอะค่ะ มันอาจจะจบแล้วจริงๆ เพราะว่าไพ่พระก็ขึ้นมาไพ่ของคนที่แบบ ดึงสติตัวเองกลับมาได้แล้วว่าไม่ควรเจ็บอีกแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์บรรยากาศที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวพฤษภก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองถ้วย คุณยังรักเขาอะ ไม่เข้าใจนะ เออ เข้าใจแล้วแหละว่า ถ้าไม่รักก็คงไม่ทนจริงๆอะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่า คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้ ให้โอกาสเขามานับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็เขาก็ทำลายโอกาสนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนเช่นเดียวกันนะคะ สิบเหรียญ บางคนแต่งงานกินอยู่นะคะ ด้วยกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วย และเป็นไพ่สิบไม้เท้า คุณไม่ได้อยากจะจบนะ คุณไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์ คุณยังมองว่ายังอยากได้คนรักคนดีคนเดิม อยากได้พ่อของลูกแม่ของลูก ยังอยากได้ครอบครัวนี้กลับมาเหมือนเดิม ยังคาดหวังความเป็นครอบครัว ยังรักเขา ยังมีความรัก ยังมีความผูกพันอยู่อย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็พร้อมที่จะ ประคับประคองหรือแบกความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักและมันจะเหนื่อยมากๆก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ เอ่อ เด็กถือไม้เท้านะคะ The Star และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะดีลกับชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศี กุมลัคนากุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เช่นเดียวกัน คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันรู้สึกว่าตัวเขาว่า เขาอ่ะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเติมให้เขาไม่เต็ม สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากได้คุณให้เขาไม่ได้ เขารู้สึกว่าคุณกดดัน คุณควบคุม คุณเขาเรียกว่าจู้จี้จุกจิกกับเขามากจนเกินไปอ่ะ อืม นะคะ เขาต้องการอิสระเด็กถือไม้เท้า ต้องการมี มี เขาเรียกว่าอะไร มีโลก ของเขา มี พื้นที่ของเขาที่เขาจะทำ ที่เขาจะได้ได้มีอิสระในการแบบทำอะไรก็ทำตามใจฝันนะประมาณนั้น นะคะ ซึ่งเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการคุณให้เขาไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกอยู่ต่อไปแล้วมันไม่เติมเต็มใจเขา มันไม่ fulfill มันไม่สว่าง มันไม่สดใส อืม เนาะ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้เขาคิดแบบนี้นะคะ แต่เขาคิดแบบนี้ตามหน้าไพ่ เอ่อ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาและคุณที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ The Moon ค่ะ Emperor นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นในชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือชาวราศีเมษลัคนาเมษ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่ง เป็นนักการเมืองนะคะ เป็น เจ้าของธุรกิจ อ่า หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าเลิกลากันไป แต่มันจะห่างหายกันไป หมายถึงว่าคุณและเขาอาจจะไม่ได้มีคำพูดหรือแบบโอเคเราเลิกกันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีการตกลงอะไรขนาดนั้น แต่มันจะเป็นการห่างหายกันไป เหมือนกับมี สถานะค่ะ คือมีมีคนรักมีแฟน แต่เหมือนไม่มี เออ เหมือนกับคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ความสัมพันธ์นี้ยังคลุมเครือ ยังเอาแน่เอานอน ยังจะไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะคะ มันยังจะอยู่ในความคลุมเครือแบบนี้ต่อไป นะคะ แล้วเขาก็จะนิ่งเงียบหายเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าตัดขาดหรือยัง ยังไม่ขาดด้วยไพ่อัศวินถือถ้วย เอ่อ ไม่รู้สึกว่าชาวพฤษภเองเนี่ย ก็ยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะได้กลับคืนมา นั่นเองนะคะ ความพยายามอาจจะอยู่ที่คุณมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ห้า ไม้เท้าระมัดระวังความคิดนะคะ The Lover ค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสาม คนที่เข้ามามีอิทธิพลบุคคลที่สามในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ระยะทางเวลาที่ไม่ได้ให้แก่กันและกันเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังสิ่งรอบข้างพวกนี้จะทำให้มันจะอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันมีความแบบ ไม่ไปข้างหน้าไม่ถอยหลัง ปัญหาต่างๆมันอาจจะแก้ไม่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ อืม แล้วก็ระมัดระวังปัญหารอบข้างภายนอกที่เขาเรียกว่าคนอื่นนำเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเนาะ ไพ่บอกว่า ณ เวลานี้คุณต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจ มีสติอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ นิ่งให้ได้ แล้วสติมา พอสติมาตัวคุณจะรู้ว่าคุณควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ หลีกเลี่ยงการทะเลาะ หลีกเลี่ยงการมีปากเสียงซึ่งกันและกัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์ มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นถูกแก้ไข ให้มันดีขึ้น ดังนั้นสติเท่านั้นที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะ หาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะยังไม่ใช่ณเวลานี้ แต่คุณจะต้องรอ ไพ่บอกว่ารออย่างมีสติ ใช้สติในการคัดกรอง ในการควบคุม ในการหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากว่าณเวลานี้มัน มันแก้ไขไม่ได้พักก่อน กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่า ทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น แล้วเดี๋ยว มันจะมีจังหวะแล้วก็เวลาที่คุณจะได้แก้ไขความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น ไม่เป็นกำลังใจให้นะคะ หวังว่าตัวคุณเนี่ยจะเข้มแข็งได้นะคะ ชาวพฤษภเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ